ตอบแชทบ่อยแน่นาบอกคือแม่ก็อย่าสู่ยิงหลายเน็ตหมดหรือบ่สบายแบตเสื่อมหรือ Wi-Fi มีปัญหา หรืออ้ายบ่รอคือจังณเดชน์จึงปฏิเสธอ้าย
สวัสดีครับ สวัสดี ตอนนี้อยู่กับสุริยาพาบรรทุกนะครับ วันนี้มาส่งไม้อัดที่เดิมนะครับ ที่เป็นงานประจำนะครับ มากับ ตู้ สี่สิบ ฟุต HiQ นะครับ ทั้งหมดมี สี่ คันนะครับ คิวแรกนะครับ ลงไปแล้ว คิวแรกลงไปแล้ว สุริยาคิว ที่สามนะครับ เดี๋ยวจะถอยไปลง เดี๋ยวจะพานั่งดูมุมคนขับก็แล้วกันนะครับ อันนี้คิวแรกที่ตองนะครับ ลงเสร็จแล้วนะครับ แต่ยังยังไม่รีบไปนะครับ เพราะว่ามันลงเสร็จตอนนี้มันแปดโมงกว่า เราขึ้นทางด่วนได้เก้าโมงนะครับ อ่ะ อันนี้ของ พี่ยอดนะครับ เป็นซีรีส์เอ่อห้าร้อยสามแปดศูนย์นะครับคันนี้ ช่วงนี้จะโดนฝนกันนะครับ ช่วงนี้จะโดนฝนกัน นี่ฮะ จี เอ็กซ์ แซด สามหกศูนย์ ของสุริยานะ เดี๋ยวจะพานั่ง มุม คนขับเบาะคนขับถอยไปก็แล้วกันนะครับ เดี๋ยวพาเดินไปดูก่อน ว่าประมาณไหนนะฮะ เดี๋ยวเราจะถอยไป ตอนนี้ คิว สอง กำลังลงอยู่นะครับ เดี๋ยวเราจะถอยไปไปไปรอลงต่อนะครับ เดี๋ยว เดี๋ยวตองไปแล้ว นี่นะครับ จะต้องถอยไป นู่นนะครับ รอตรง นู่นเลย ไม่รู้มองเห็นหรือเปล่า นี่นะฮะ ถอยจากตรง นี่ โอเค เดี๋ยวจะพานั่งถอยไปนะ เปลี่ยนหลายๆมุมมั่งนะครับ ช่วงนี้ก็โดนฝนกันไปนะครับ ตู้ ใบนี้นะครับ หนักรวมตู้รวมของ สามสิบเอ็ด ตันนะครับ สามสิบเอ็ด ตัน ปิดกระจกก็ได้เนาะ มันร้อนเลย แป๊บนึงนะ ปิดกระจกมองเห็นไหมเนี่ย เปิดกระจกก็แล้วกันนะ เดี๋ยวมองไม่เห็น อ่ะ เดี๋ยวพานั่งดูมุม มันไม่ชัดเลยได้ไหมอ่าได้ละ ก็เรื่อยๆนะครับ เพราะว่าเหมือนหมุนพวงมาลัยมือเดียวนะ ค่อนข้างหนักอยู่นะครับ ค่อนข้างหนัก ก็ที่นี่มา ก็บ่อยอยู่นะ เดือนหนึ่งสามครั้งได้นะครับ แต่จริงๆมีเกือบเกือบทุกวันนะครับ แต่ว่าสลับกันมา ก็ถอยเลี้ยงตรงไปนะครับ อ่า แล้วแต่ความถนัดนะครับ ถ้ายังใหม่อยู่ก็ หมุนกระจกลงให้หมดแล้วก็แงะหัวออกไปก็ได้นะครับ อันนี้คือว่าถ้าเรามาบ่อยแล้วแล้วก็ เรา พอเป็นแล้วนะ ก็ถอยแบบนี้ว่ามัน อ่า มันไม่ชัด ถอยตรงๆนะครับ ไม่มีอะไร มันมีที่ถอยไกลกว่านี้นะ ก็มีนะ เนี่ยก็หา มุมๆให้เพื่อนๆ ดูกันชมกันนะครับ อ่า พยายามทำคอนเทนต์ สลับกันไปมานะครับ ก็มองกระจกซ้ายขวาแล้ว อันนี้ก็แล้วแต่ คนจะตั้งกระจกด้วยนะครับว่า ยังไงนะ อันนี้มันจะมีของ พี่โป้งกำลังลงอยู่นะครับ นี่เราก็แค่ถอยไปซ้อนนะครับ ถอยไปซ้อนไป ตรงนี้ก็ต้องระวังล้อหน้า โดนฟุตบาทนะครับ ช่วงนี้ก็มองที่กระจกล่างด้วยช่วยด้วยนะครับ มองที่กระจกล่าง อ่าเขาเรียกอะไรนะ กระจกมองหมาหรือกระจกกลมนะครับ มันก็จะ ช่วยในเรื่องการ ดูว่าล้อมันจะปีนฟุตบาทไหม เพราะมันมี ฟุตบาทนั่นแหละฝั่งโน้นนะครับ ตอนนี้เราเป๋ มาทางนี้นะ เป๋พอได้ที่แล้วเราก็ คืนนะครับ อันนี้ก็ตั้งลำรอนะครับ ก็โยกอ่า ประมาณนี้นะฮะหลบๆเพื่อที่ อ่าพี่โป้งออกได้ด้วยนะครับ ฝั่งฝั่งนู้นก็อีกคันหนึ่งเขาจะได้ออกได้นะครับ เดี๋ยวพาลงไปดูว่าถอยมารอประมาณไหน นี่นะครับประมาณนี้ ถอยรอรอคันโน้นลงอยู่ เนี่ยประมาณนี้ เดี๋ยวคันนู้นลงเสร็จเขาก็จะออกไปตรงนี้นะครับ แล้วเราก็ค่อยถอยค่อยถอยไปต่อ ทางนู้นลงเสร็จ เขาก็จะเดินหน้าออกไปตรงนี้นะครับ แล้วเราก็นั่นนะที่เราถอยมาจากฝั่งโน้นเมื่อกี้นะครับ แล้วก็ เราก็ค่อยถอยลงไปลงนะครับ ลืมบอกนะครับ วันนี้เรามากับตู้เอเย่นคอสโก้นะครับ เอเย่นคอสโก้นะ แต่ว่าจะเป็นตู้เช่านะครับทั้งสองคันเลย เอเย่นคอสโก้นะครับ เราดูที่ซีลดูที่ใบงานดูที่ใบ อ่าคืนตู้นะครับ แต่นี่มันเป็นตู้เช่านะครับ อ่ะพี่โป้งลงเสร็จแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็ถอยไป นี่นะครับ ก็ที่เราถอยมาก็จะประมาณนี้นะ ประมาณเดียวกันกับที่ยอดกำลังถอยนะครับ นี่ตัวนี้เป็น จี เอ็กซ์ เอ่ออะไรนะ อี ซู โทษทีครับพูดผิด Hino Series สามแปดศูนย์นะครับ ตัวนี้ ก็จะถอยมารอแบบนี้นะครับ เป็นการไม่ให้เสียเวลานะครับ จะได้คนลงเขาจะได้ลงแบบต่อเนื่องนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเอากรรไกรตรงโน้นนะครับ เปิดตู้รอเลย ตู้ สี่สิบ ฟุต HiQ นะครับ ใบหน้าเราเนี่ย อ่า น้ำหนักตู้นะครับ สามตันเจ็ดร้อยนะครับ น้ำหนักตู้เปล่านะ รวมของก็น่าจะ สามสิบเอ็ด ตันเหมือนกันนะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับ ลงของเสร็จแล้วนะ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ
ตอบแชทบ่อยแน่หน้าบอกคือแม่ก็อย่าสิวิ่งหลายเน็ตหมดหรือบ่สบายแบตเสื่อมหรือ Wi-Fi มีปัญหา หรืออ้ายบ่รอคือจังณเดชน์หรือปฏิเสธอ้าย